ถึงปากเซแล้วพี่น้องเดินทางมาจากสะหวันนะเขต โอ้ยแต่เซโนเนาะ ว่า ผมก็ไปถ่าเอาจิรอนะครับ มันก็เลยโดนนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงแลงครับพี่น้องห้าโมงยี่สิบแล้วครับ กะสิข้ามด่านครับพี่น้อง ตอนนี้อยู่ตลาดแลงปากเซครับ ตลาดดาวฟังตลาดดาวเฮืองตลาดแลงนะมันสิมีตลาดแลงตลาดเช้านะครับ นี่ก็จะเป็นตลาดแลงนะครับตอนนี้ คนก็สิหลายเป็นพิเศษครับ คนมาหาซื้อเครื่องซื้อของกินเนาะ ไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ก็บ่ต่างกันจากอ่าบ้านเฮาไทยเฮาหรอกครับพี่น้อง ของ อันนี้เป็นชาวปากเซนะครับ กะสิข้าม ช่องเม็กเลยครับมื้อนี้ฮอดช่องเม็กก็อีกสามสิบนาทีครับ สี่สิบกิโลสี่สิบหลักเนาะ ก็บ่ทางบ่ยากนะครับเอาเอามึงเอา ผู้ใดเก่งก็ไปอ้าว ต้อง ขับรถระวังเนาะพี่น้องเดี๋ยวผมสิ ข้ามสะพานแล้วครับ จำปาสักแกรนโฮเทลนะครับ อันนี้โรงแรม มื้ออื่นมื้อฮื้อมื้อฮื้อครับข้ามมาหับบ่าวสุกนะครับ เดี๋ยวเรื่องเส้นทางนะครับ ผมน่าจะ discuss หรือว่า คุยกับบ่าวสุกมาอีกเทื่อนึงนะครับ ผมทรมานเหลือเกินนะครับ ขาใส่เส้นทาง ปากเซสวรรค์เนาะ มันบ่ได้เหยียบอะพี่น้อง มัน ใส่ความเร็วบ่ได้เลย อย่างหนึ่งด่านเพิ่นมันก็หลายน่ะ มันต้อง control ความเร็วอะครับ แล้วก็ ความเร็วมันหกสิบอะพี่น้อง มันก็ บ่เป็นตาแลนล่ะที่นี่หลุมมันหลายนำนะครับ อันนี้ก็เป็นตะเวนตกดินแล้วเด้อพี่น้อง ขัวข้าม แม่น้ำของนะครับ มาปากเซเนาะ อันนี้หลายคนก็สิคิดว่าฝั่งนั้นเป็นฝั่งไทยบ่แม่นเด้อพี่น้องน้ำของนี่อยู่ใน อยู่ในลาวนะครับ อยู่ในอ่าจำปาสักอยู่ในปากเซครับ เพราะว่าของตัวนี้มันไหลฮอด มันไหลเข้ามาลาวนะครับ สิ้นสุดของฝั่งสองฝั่งไทยก็คืออยู่โขงเจียมนะครับ พี่น้อง ก็ไหลเข้าลาวมาเลยนะครับยาวมาเลยนะครับ จนฮอดปากเซพี่ละ หลายคนอาจจะยังบ่เข้าใจเนาะ หรือว่า เอฟ ซี ที่อยู่อเมริกานะครับ เพิ่นก็คิดว่าฝั่งพุ่นครับ ฝั่งอยู่ตอนหน้านี่เป็นฝั่งไทยนะครับบ่แม่นครับพี่น้อง อันนี้เป็นขัวลาวญี่ปุ่นเนาะ บรรยากาศยามแลงก็สิงามเด้พี่น้อง คนมาแล่นออกกำลังกายเทิงภูสะเหลานะครับ วัดภูสะเหลาเทิงพูนหม่องพระใหญ่นะครับ เห็นเหลืองๆอยู่เทิงภูอะ นั่นแหละครับ โอเคพี่น้องขับรถก่อนครับ ไอ้กี่ล้อก็เริ่มฮ้องเลยเพราะว่ามันค่ำครับ กี่ล้ออยู่ในรถนี่ได้ยินเสียงบ่ครับ <laughs> โอเคพี่น้อง เดี๋ยวไปพ้อกัน เดี๋ยวสิโทรหาวุฒิเพิ่นสิมาลัดเอา บ่าววุฒิเพิ่นสิมาลัดเอาจิรอเนาะ ชีวิตนี้อยู่กับการเดินทางครับผม โอ้ยพี่น้องเสื้อไผ่คอยหลาย <laughs> โอ้ยตายตายตายหามึงเอ้ยว่ามันออกเบิดแล้วบ่น้อโอ้ยเห็ดมาตอกล่ำเอ้ยตายตายทาวุธอยู่ครับพี่น้องว่ามันเฮียข้างในผมเอาออกมาทางนอกตอนอยู่ด้านนะครับเขาเจ้าตรวจ ผมออกมาข้างนอกรถเนาะพอดี เดี๋ยวให้อามมาคุบเอา โอ้ยเต็มรถอยู่พี่น้อง <laughs> โอ้ย อยากหัวเจ้าของเด้สิได้คุบได้บ้างเดี๋ยวคุบก่อนพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเก็บเก็บไปบักหลายนึงเบิ่งก็หูแล้วมันปาก ปากพะเนียงมันก็เปิดนำครับ แล้วก็ถุงมันหัว โอ้ย มันกัดพี่น้องเบิ่งมีแต่ตัวใหญ่ๆถุงขาดห้าขวบปาดเก็บกิโลพี่น้องต้องได้มาสอบ ถุงแยงขาดอ่ะพี่น้อง ปากกระสอบก็บ่ได้ปิดเนาะ เดี๋ยวถ้าวุดมาเอา คือจังว่ามาฮอดแล้วไป คือบ่ฮอดจักเทื่อมันไปทางไหนเนาะตอนนี้ก็สองทุ่มแล้วเด้พี่น้อง โอ้ยสามทุ่มละป๊าดถ้าเพิ่นว่าเอาจิรออยู่พี่น้อง เมื่อย อยากอาบน้ำ อยากนอนล่ะครับ ขับรถเบิดมื้ออู้ยเมื่อยคัก เบิ่งจิรออีกถุงหนึ่งพี่น้องที่ซื้อ ไปเฮ็ดหยังอยู่อยู่ บักโดดหนึ่งขาโดดได้เลย อยากเอามานับเอาครับพี่น้อง
เก้าสิบเก้าเอ็ดเก้าสอง เก้าสามเก้าสี่ ห้า
ขาดได้เยอะเกินเลย
เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า
นับให้มันครบ
เอ๊ะหนึ่งร้อย เท่าไหร่สามร้อย
ตกใจ เออ
ทั้งหมดเท่าไหร่
หกร้อย
หกร้อยพอดีบ่
แม่น
สามร้อยครบเลยสิ
ครบแล้ว อย่าเกินเด้อ เอาอยู่ในกระสอบออกให้ข้อยนะ เอาใส่โอ้ยเงียงจังได้เงียงก็ขาดด้วยแล้วแหละ มันยางให้ข้อยนะ
มันคืออ้วน
มันสิบ่ตายบ่วะ
จัก บ่ตายหรอกมั้ง
นี่ตัวผู้ด้วยแต่อ้วนอ้วน
เออ ตัวแม่ตัวใหญ่เห็นบ่
อืมตัวแม่นี่ปีกมันสิเรียบ ตัวผู้มันเห็น อ้วนเนาะ
พุ่นถุงนั่นน่ะโอ้ย
คนเอามา
ถุงนั่นแบบใหญ่ อีหลี
จักบาท
อันนั้นแสนห้า เขาห้องสองแสน
แม่ กระสอบขาดหรือก็มีไว้
กระสอบบ่คะ
เอามัดสอบน้ำเนาะ
เออมาสอบเลยมัดอันนี้กัน
อันนั้นถุงยังดำๆกบ
กบ เหมือนกัน
กบบ้านเฮามาสิอึด
มันโลแพงได้ยี่บ้านเฮา
เท่าไหร่ ร้อยเก้า
ว่ามันสองร้อยแปดเอ้ยเอ้ยร้อยแปดสิบหรอวะ
โอ้
ไอ้ข้างล่างมันน็อกมันเลย
โลละร้อย
นอกจากเอาไปอันนั้นเอาใส่น้ำแล้วก็ใส่ขี้รถ
ไปร้านอยู่ไสแค่หาถุง เอาตอกตอกตอก
แก่นะ
ตอกมามัดกระเป๋าก่อน เฮ้ยขี้แตก
อู้ตายเลย
มันเต้นลงย่ำได้วะ
โอ้ย
เออ ฮอดบ้านละพี่น้องเอ้ย กบเอากบไปขังเนี่ยเอาเงียงขังกบนะ กบโลหนึ่ง โลละร้อยเศร้า เป็นเงินไทยเนาะ โตบักงามเลยพี่น้อง ตัวใหญ่พร้อม แม่เอฟเอฟเลย กับหวายกับหนัง หนังให้ตากอีกเนาะ เพราะว่ามัน มันเมียกนะครับ มันมือ หน่อหวาย ของฝากเต็มรถ ให้ผู้เฒ่าแกง อืมพี่น้องลืมเอา ผักให้โวด ผักติ้วไว้ผักเม็ก ผักสะเม็กมั้งน้องเขามา เอาขี้รอมาให้อ่ะเขา เขาไอ้ เขาเอาผักมาให้กิน อันนี้ปิ้งไก่กับปิ้งปลาโจกร้านเจ๊ขาวนะครับ ปิ้งปลาโจกกับปิ้งไก่ เซโน่อะครับ หวายเนาะ กบ หนัง จิหล่อ ปิ้งไก่นะเซโน่ กับปิ้งปลาโจก
อุ้ยเอาไปขายถังในเฮียน
ไปขังเอากะละมังใหญ่ใหญ่พู้น
จังไขัวเครื่อง
บ่คั่วเบิดน่ะแล้วแต่เจ้าเด้อ
เดี๋ยวพอจังสิขัวอันคือสิทอดเอาบ่ สิไปทอดเอา
คั่วจั่งแซ่บ บ่มักทอดมีน้ำมัน
เอาอันนี้ก่อนนะขัวกัน
ตัดภาพมาอยู่มาใส่พี่น้อง แม่เลาคั่ว คั่วจิหล่อครับ เอาเกลือผงชูรสนะครับ บาดน้ำมันแห้งแล้วจั่งเอาน้ำมันหยอดนิดหนึ่งครับ บ่ได้คือทอดเนาะ สั่วสิเฮ็ดได้เด้อพี่น้องมันเฮ็ดยาก เอาไส้มันออก เอา ขาดีดมันออก เอา เอาอันนี้มันออกครับ
เอาโคนมันออก ฮะ
เอาปืก เอาปีกมันออก เอาขาดีดมันออกนะครับ กว่าสิเฮ็ดได้ โอ๊ย เล็บผมจนดำ คั่วจิหล่อแล้ว ต้องตัดเล็บแล้วอะ อืมครับ เล็บมันดำ ไอ้ คั่วจิหล่อครับพี่น้อง มันต้องหยิกไส้มันออกเนาะ แต่แซ่บเดะพี่น้อง จักหน่อยสิเอารถไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เอาไปเบิ่งไฟท้าย ไฟท้าย ไฟท้ายบ่ติด บ่เคยเห็นเมื่อคืนครับ โอ้ จักขาดไปยามใดลืมเบิ่ง
เป็นแม่ของบ่ทัน โอ้ยขวงขมวนจ้ะ
นี่พี่น้องเดี๋ยวให้อีแม่ซิม
โอ้เซาแคนดี้นี่บ่
เออ สาวอันน้อยน้อยเพิ่นไปถ่ายคลิป
นั่นล่ะเซาแคนดี้ อืม
เมื่อคืนแกกินกับข้าวห้าอันพี่น้อง อิ่ม
โอ้ยมันใส่ใบตองหลายเฮ็ดหยังน้อส่ำนี้ก็พอแล้ว
เออ ซะมาส่ำนี้ก็ได้ครับห่อหกบาท
อืม
คนก็ซื้ออยู่แล้ว
อืมบ่ต้องจำเป็นว่าต้องห่อใหญ่มันเปลืองซื่อส่ำนี้เขาก็แซ่บ
บ่ต้องห่อหลายนะ ผมว่ามันเปลืองใบตอง ส่ำนี้เขา
น้อยเขาก็ซื้อ
น้อยเขาก็ซื้อมันถูก
มันแซ่บ
มันแซ่บครับ มัน มันแซ่บอยู่พี่น้อง มันแซ่บอีหลี
อืมบ่มีหนังหมูตัวละเนาะหนังก็บ่หลาย
แม่น กินกับข้าวนี่พอดีเลยพี่น้องกินกับกระเทียมกับอัน
แซ่บอยู่แซ่บแซ่บอีหลี
กินกับกระเทียมกับอันนั้น
อืมแซ่บแซ่บ
กับบักพริกดิบน่ะแซ่บครับพี่น้อง นี่
สมคำลำลืออยู่หรอก
แซ่บแซ่บอยู่เด้พี่น้อง มือกระดำเล็บกระดำ
สมคำลำลือเพิ่นอยู่
แซ่บอยู่ครับ บ่เป็นหม้อไหม้แล้ว อ่ะพี่น้องเดี๋ยวสิได้หาอาบน้ำอาบในนะครับเพราะว่า ซักผ้าแล้วนะครับ ซักผ้าแล้วตื่นมาซักผ้าเราแต่เด็กมาคั่วใส่กิโลซอยแม่นะครับ นี่ครับพี่น้อง ไฟท้ายเนาะ ไฟท้ายบ่ติดครับพี่น้องไฟไอ้ไฟเบรกนะครับไฟแต่เบรก ติดแต่ข้างหลัง หม้องหัวเก๋งเนาะแต่ว่าไฟท้ายนี่ บ่บ่ติดครับ ต้องไปเบิ่งหน้าหน้าดอกไฟน่าจะขาดนะครับเดี๋ยว ผมอันนี้สร้างไว้แล้วเนาะ นัดสร้างไว้แล้วนะครับเพราะว่าสิเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนำพี่น้อง แล้วก็เช็ค ทุกอย่างเนาะเช็คระยะระเยอะนะครับ นี่แหละครับพี่น้องคำว่ารถมันก็มีแต่รถเนาะ พอเราหาเงินมาได้แล้วนะครับ ก็ต้องมาซ่อมบำรุงมันนะครับเพราะว่าเรา มันเป็นแนวเราหากินเนาะ มันเป็นแนวเราหากินแล้วก็เราก็ต้องบำรุงรักษามันของเราเราก็รักพี่น้อง คำว่าผู้ใดบ่มีรถเนี่ยบ่เข้าใจใช้ได้อีหลีพี่น้อง <laughs> มันอาจจะบ่ได้ เสียคุมื้อนะเสียคุมื้อก็คือค่าน้ำมันนะครับค่า maintenance เราต้องบำรุงรักษามันดู๋ดู๋นะครับเพื่อที่จะมันบ่ซ่อมเกิดการซ่อมแซมครั้งใหญ่อิหยังจั่งซี้เนาะ มันก็ต้องดูแลเอาใจใส่มันล่ะพี่น้อง แล้วก็สิเช็กแอร์เช็กไส้เช็กกรองนะครับเช็กทุกอย่างล่ะครับมื้อนี้ แล้วก็สิเอาไปล้างนะครับ เพื่อเตรียมไปเดินทางมื้ออื่นนะครับ มื้ออื่นเช้าเนาะสิข้ามไปหาบ่าวสุกผมชั่งใจอยู่ว่าผมสิข้ามทาง ไอ้ ผมสิข้าม ไปแล้วแล้วผมสิแล่นขึ้นสวรรค์ขึ้นท่าแขก ขึ้นเซโนขึ้นท่าแขกเลยบ่รึว่า ผมสิกลับออกมาแล่นทางนี้พี่น้องมัน มันอันนี้หลายอย่างอีหลีเดะพี่น้อง หนึ่งก็คือถนนนะครับ เวลาในการแล่นน่ะครับประมาณเกือบเจ็ดชั่วโมงนะครับพี่น้อง ระยะเวลาระยะทางสามร้อยกว่ากิโลน้อยๆนะครับสามร้อยสามสิบเนาะ ใช้เวลาเดินทางหกชั่วโมงเกือบเจ็ดชั่วโมงนะครับ ซึ่งมันผมว่ามันเป็นการแบบ ผมใจผมน่ะคิดอะไปหาบ่าวสุกแล้วผมก็สิออกมาทางไทยนะครับเสียค่าด่าน ก็อย่ามันนะครับ ออกมาทางไทยแล้วแล่นแล่นฝั่งไทยอุบลมุก อุบลมุกแล้วก็นครพนมดีกว่านะครับไปทางเข้าท่าแขกดีกว่า แต่ว่ามันใช้เวลาก็สิส่ำส่ำกันแหละ แต่ว่าหนทางมันแล่นได้สะดวกก็อย่ามันครับผมว่า มัน มันบ่เฮ็ดให้เรา อ่า คิดในการขับรถนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็การจับความเร็วอยู่ลาว ก็คืออันนี้ต้องยอมรับมันก็หลายอีหลีพี่น้อง แบบจอดตรวจจอดตรวจน่ะมันหลายอีหลี แต่ว่าเขาบ่ได้อิหยังกับเราหรอก แต่ว่ามันแบบว่ามันพะวงหลายอย่างเนาะพี่น้อง ไอ้ ไอ้จอดตรวจวินัยจราจรเพิ่นเนาะ มันก็เป็นปกติแหละ แต่ว่าผมก็บ่ บ่อันนี้ บ่ บ่ได้เจอข้อหาอิหยังหรอก แต่ว่าเรา เรา เราทำความเร็วบ่ได้สม่ำเสมออะพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งหลุมมันก็หลายอย่างที่คนรู้เนาะ มันก็เฮ็ดให้เรารถเราแบบเสี่ยงน่ะครับ ตกหลุมแบบว่าคันรถเรายางอันนี้มันก็สิอาจสิเสียหายได้ครับ มันก็เสียหายแหละรถ <laughs> เหลือเปลี่ยนยางพี่น้อง เหลือเปลี่ยนยางว่าสิเปลี่ยนต้นปีหน้าเนาะ เพราะว่าหาเงินบ่ทันดอก จักหน่อยก็ประกันรถมานะครับ ประกันรถก็สิมาสิ้นเดือนนี้เนาะ นี่แหละครับพี่น้อง ค่า ค่าอิหยังกับรถฝั่ง ฝั่ง ฝั่งบ้านเรานี่ก็คือสิรู้กันอยู่นะครับ มันก็หลายอย่างเนาะ ต่อประกันเที่ยหนึ่งของผมก็เกือบสองหมื่นน่ะครับ เพราะว่าเทิง พรบนำเนาะ อย่างคนมีรถก็น่าจะรู้ล่ะครับว่าค่าใช้จ่ายมันสูง เมื่อ เมื่อสิ้นปีเมื่อครบกำหนด อ่า ของการ maintenance หรือว่าของการ อ่า เฮ็ด document ต่างต่างก็คือประกันภัยนะครับ มันก็หลายคือว่าล่ะพี่น้อง เราใช้มันทำมาหากินเราก็ต้องเบิ่งดูแลเบิ่งแยงมันล่ะครับ อันนี้ก็บ่ได้ว่าไผดอกเนาะ ก็แบบว่าก็คือคนมีรถก็น่าจะรู้กันดีล่ะครับ ถ้าเราปล่อยมัน มีแต่ขี่มัน เพราะว่าเราใช้เดินทางไกล ใช้เดินทางโหดเดะครับรถผมนี่ มันก็ โอ้ คือว่าล่ะเนาะ ก็อย่ามันครับ เพราะว่าเราซื้อมาใช้งานน่ะครับ เราต้อง เราต้องเข้าใจนะครับ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิไปหาอาบน้ำแล้วก็กินข้าว เอารถไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันครับ ตอนนี้แปดโมงสิบนาทีแล้ว นัดเขาเก้าโมงนะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องก็พู้นแหล้ว สองพันเตือนพู้นแหล้ว เปลี่ยนดอกไฟอีก โอ้ย สามพันกว่าแน่นอน เงินหามาได้ก็ <laughs> ยังเนาะ ก็อย่ามันครับ หาใหม่ ไปพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเด้อครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย